สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม One Piece Steam กัน ก็สำหรับคลิปนี้มาลุยนะครับ ไอ ดี กันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม One Piece Steam นะครับ สามารถรับชมคลิปเหมือนกันที่ผ่านส่วนของ playlist ได้เลย แล้วก็ติดตามข่าวสารผ่านแฟนเพจนะครับ One Piece Steam ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะเริ่มคลิปในวันนี้นะฮะ ก็ขอฝากช่องสำรองนะครับ Plern Zone เกมมิ่งกับ Plern Zone เต็ดด้วยนะกันนะฮะ ก็เป็นช่องเกี่ยวกับอ่า รีวิวเกมไปแหละนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเกมฟุตบอลนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ะ ก็รับไอเทมกันไปนะฮะ อ่ะ รับไป อันนี้รับไปแล้วเนาะ ก็ได้ของมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะนะ มีนิดเดียว อันนี้อะไรเนี่ย กดได้เลย อ่ะ กลับมาอีกครั้งนะครับตรงนี้ กดไปครับ ขาดแคลนทองกันอยู่ด้วยช่วงนี้ โอเค ได้อยู่นะครับ มีสิบห้า โอ้ มีสิบแปด กดยี่สิบเอ็ดไม่พอนะฮะ โอเค เซ็ง อ่ะ คร่าวๆ เอ้ย เดี๋ยวก่อน รีเบท รีเบท นี่อะไรอ่ะ อืม สามหมื่น อ่ะ ตอนนี้เปิดสามอัน รางวัลเป็นวิสต้านะ แต่ว่าผมได้ไปละ ไปเส้นทาง เส้นทาง เส้นทางสู่ โจรสลัด อีเวนต์ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ Seven Day Login นะ รับไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็พาร์ทด้วยนะครับ อ่ะ Special ตรงนี้ก็กดด้วยนะครับ สองครั้งนะครับ ไปครับจดไป อ่ะ ได้อยู่ครับตรงนี้ อ่า โอเค แจม ลุยกันต่อนะครับ กดไปเลยครับตรงนี้ ปึ้ง ทีนึงครับ เดี๋ยวกดสิบครั้งรอบหนึ่งนะ น่าจะมาอยู่ ปึ้ง หาย ได้ไอเทมกัน ต่างๆนานากันไปนะฮะ รูน อัพรูนเลย ทองก็ไม่ค่อยจะมีครับ เก็บไว้ก่อนนะ เราสุ่มเยอะไม่ได้ครับ มาลุยกันต่อครับตรงนี้ แชงแชง โอเคคร่าวๆไม่มีแล้วมากครับตรงนี้ ระบบชิปอีกนะฮะ ระบบชิปยังไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่ได้เล่นใช่ไหม อ่าไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ยเป็นการเราไปกดใช้อะไรวะเนี่ย โอ้โหเสียเลย อ๋อกดได้อยู่นี่ผมมีอยู่ มีอยู่สิบอันมากดทีเดียวเลย ไปครับสี่ทับสิบครับนึกว่ากดเผลอใช้เพชรไปแล้วอุ้ยได้สีนั่นด้วยหนึ่งอันนะตรงนี้ อ๋อใช่จะบอกว่าเดี๋ยวใส่ให้ตัวละครกันหน่อยนึงนี่ดีกว่า ใส่ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องสนใจลิงก์อะไรมากนะครับ ว่าเดี๋ยว อะไรใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่เล่นไปก่อนไม่มีมากครับ คร่าวๆไม่ได้ผมไม่ได้ใส่เลือกบัฟไปนะครับผมใส่ไปเฉยๆก่อน ใส่มันเต็มๆไม่เฉยไม่มีอะไรมากตรงนี้ แค่ใส่เล่นๆจริงๆ ดีกว่าเอาออกไว้ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรครับ เสียของมาเปล่า อ่ะคร่าวๆตรงนี้ก็หมดไปอีกหนึ่ง ปรับจนภัยนะครับ โอ้โหไม่ได้นะ อีกแค่ติดเดียวเท่านั้นนะ อ่ะเหลือจุดสลัดเลย ยังไงวันนี้ มีอยู่สามหมื่น นะนักล่าสมบัติ โอ้โห แทบจะอยู่กับที่อ่ะบอกแค่นี้เลย quest เลยครับ งั้นกำลังไล่ทำ quest ก่อนแล้วกันนะฮะเราค่อยไปลุยอย่างอื่น Daily Daily อันดับ arena ผมอยู่ที่อะไร ที่เจ็ดอยู่นะครับก็ยังคงที่อยู่ เคลียร์ dungeon รายวันนะครับก็จัดให้ครับมีท้าทาย อ่าโอเค ท้าทายได้สองทีครับแจม นี่ก็กวาดล้างไปเลยครับ ดัน อี เอ็กซ์ พี ครับ อันนี้ดันชาร์ด ไปไม่ใช่ดัดไอเอาอุปกรณ์อาหารนี่ชาร์ดอยู่นี่ potential ด้วยครับรับอัพเหมือนกันนะ อ่ะไปลุย โดเนทกิล ไป อ่ะระเบิดไปปุ้ม กล่อง เอาเลย อัปเกรดเลย มาถึงขนาดนี้แล้วครับ ต้องอัพแล้ว tower เนี่ย <laughs> อัพได้ถึง Special Depth นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มก่อน ไม่ใช่ของจะหมดก่อนนะฮะ อ่ะ อุ้ย ไปก็ไม่มีแล้วมากครับ Purchase Stamina ครับ มา อัปเดต Pirates เคลียร์ด่าน normal สิบครั้ง พี่จัดให้ครับ อ่ะ โอเค ดีครับ thank you อัปเกรดสกิล แน่นอนเลยทีเดียว อืม ดีมากครับ อันนี้เต็มหมดแล้วนี่ใช่ป่ะ เกลี้ยง เนี่ย มาสิบเอ็ด ค่อยๆอัพไป ไม่มีอะไรมากตัวนี้ ไป ลูฟี่อ้วน อัพเกรดกันไป โอเค โมเรีย ไม่ผ่านเนี่ย หลายอย่างเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห ค่าทะลวง ทะลวงต้องเล่นด่านสิบสี่นะครับ ถึงจะปลดนะฮะตรงนี้ อาจจะค่อยไปเล่นอีกรอบหนึ่ง อ่ะ อัปเกรดก่อน ไป กดเข้าไปเลยครับ ยังไงก็น่าจะแม็กอยู่นะ ใช่ไหมสองสองสอง อ่ะไอตัวนี้ไง ตัวแกะดำ โอ้โห อ่ะ status ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ มาถึง thank you เครื่องประดับตรงนี้เนี่ย อัพได้เลยนะครับ เพราะว่าทองผมน่าจะพอแล้ว หกสิบห้าครับ ไอเทมอะผมอัพรอมาเยอะมากนะครับ เจอบูได้ลุยๆได้เลย อ่ะ รอเลเวลมาก่อน ใกล้ละ ดี ตุนของไว้เยอะอยู่ ขึ้นรัวๆบอกแค่นี้แหละ อ่ะ ดี อัพดาว อาวุธเหรอ โอเค อ่ะ ก็ไม่รู้จะอัพอะไรนะครับ อัพไปเกือบหมดละ แทบจะทุกอย่างนะตรงเนี้ย อ่ะ คร่าวๆนะครับตรงนี้ อืม โอ้ อันดับนี่โหดๆกันทั้งนั้นเลย อย่างผมมีอันดับเจ็ดใช่ไหม โห อันดับหกตั้งสี่แสนอ่ะ คือง่ายตั้งแต่อันดับหกเป็นต้นไปคือโหดมากนะครับ ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะฮะตรงนี้ Battle อันนี้ Difficult แบบยากนะ อ่ะ รับไปนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เหลืออีกหนึ่งสเต็ป ซึ่งสเต็ปสุดท้ายก็คือ Arena สามครั้งนี่แหละ มา เดี๋ยวผมจะสู้กับตัวที่ไม่ได้เก่งมากนะครับ อ่ะ ลอง test กันดูนะ ว่าทีมนี้ก็เล่นได้ยาวอยู่นะ เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีพวกกิจ อ่า คล้ายๆ ปิดฟอร์กับเลสฟอร์มาใหม่นะฮะ คอยสุ่มกันมาใช้งานอีกทีนึงนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะ โอเค เพราะอันดับเราดีกว่าด้วย เล่นไปเพื่อจะปลด achievement ต่างๆนะ เออ แจ่ม ในกระเป๋าเนี่ย มีอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ โอ้ ได้ร้อยกว่าเลยเหรอ ก็มีของประมาณนี้นะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย มีทั้งล่างอีกเหรอ อ๋อ นี่เป็นชิ้นส่วนได้นะครับ พอได้เป็นนี้ก็น่าจะดีกว่านะ เอาไว้ใช้อัปเกรดนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ โอเคเลย คลาสสิกสุดๆนะฮะ อ่ะ ก็ได้เวลาแล้วลุยกันได้เลยนะฮะ อ่ะ ในที่สุดก็กลับมาถึงจุดที่คอยไม่พอกันบ้างนะฮะ แม่งไม่พอจริงๆนะครับ โอ้ใช้เยอะสุดๆนะฮะ อ่ะ ก็ต้องไปหามาเพิ่มนะครับตรงนี้ ไอ้พวก อ่า ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับ มีเงื่อนไขต่างๆมากมายเลยนะ นี่ไง เปิดแล้วล่ะ อันนี้ก็เปิดได้ครับ อัพถึงห้า โอ้ ทองไม่พออดอีกนะครับ โอ้ย ทองไม่พออีกนะครับ หลายๆอย่างนะฮะ ตรงนี้ เหมือนจะเกลี้ยงนะ ขึ้นมา สามแสนแปด นะฮะ อ่ะ ลงด่านนะครับ ลงด่านเก็บไอทงไอเทมกันนะตรงนี้ ทีมเราสบายๆครับ บูห้าแสนเลยเหรอหกแสน หกแสนอีกสองแสนก็โอเคนะครับ สี่แสน แรงนะครับสบายๆเลยโอ้โห บอกว่าไหลลื่นไหลลื่นแน่นอนนะครับตัวนี้ <laughs> โหดจัด อัพ skill ด้วยนะครับ จะได้เสมอภาคกัน อันนี้เต็มเอ้ยเลเวลตัวละครไม่ขึ้นเหรอหกสิบเอ็ด อันจีหกสิบเอ็ดมาได้หกสิบเองอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรครับเคสนี้ลุยกันเลยอย่างละหนึ่ง โอ้ทองหมดอีกแล้วอ่ะเนี่ย อ่ะก็น่าจะสุดบรรยายแล้ววันนี้นะฮะ โอ้โห ต้องลงด่านรัวๆแล้วก็กวาดล้างรัวๆแล้วแหละดูท่าแล้ว มันก็จะยากกันแหละนะครับ มันไม่ได้ง่ายไง ค่อยๆ เล่นไปนะครับ โอ้โหอะไรท่าอะไรของมันวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เหนือเหนือ เนี่ย มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเท่อะ โมเนส ติดตามด่านด้วยนะครับ ตามด่านก็มี ตามด่านตามตามด่านก็มีนะครับคอยดูด้วยนะครับ โอเคมีสุ่มกงสุ่มการ์ดด้วยนะ งั้นเดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมครับผมก็ ไปลุย Adventure Road แบบรัวๆต่อแล้วกัน แบบเล่นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ เบนโตะก็จะหมดทุกอย่างก็จะหมดแล้วครับ ได้แค่เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เบนโตะหมดเลเวลก็อัพไม่ขึ้นแล้วนะฮะ สามสิบเท่าไหร่ด่านนะแต่ที่เราจำไม่ได้เว้ยไม่ได้นับ ลงนี้ก็ได้เหรียญนะสามสิบ สามสิบก็ได้ทองด้วยนะ ขาดแคลนมากๆเลยนะครับโอ้ย นี่เรียบร้อยครับสามสิบหก ห้าหมื่นห้านะ อ่ะลุยนะครับ ไม่รู้อะไรบ้างลุยไว้ก่อน นะครับ ลุยไว้ลุยไว้ลุยไว้ ยาวไปยาวไป โอ้โหเรียบร้อย ไอ้ลืมกดข้าม มาลุยต่อครับ มาสิเดี๋ยวได้รู้กัน ใช่ไหม ได้รู้กัน อือหือ โอ้ โหดจริง ไปลุยต่อครับโอ้ ต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยก่อนถึงหน้าสิบสี่นะ ถึงจะได้ปลดนู่นนั่นนะครับไม่งั้นนี่ไม่ถึงนี่ยากเลยนะผมบอกก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นถึงเลเวลหกสิบห้าแล้วกันวันนี้นะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะผ่านด่านนี้ให้ได้ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวจะไป อัพพรสวรรค์ต่อนะฮะ โดนนะครับผมบอกก่อนเลย โอ้โหโอ้โหโดนครับ เฮ้ยเก้าแสนแล้วนิดเดียวเอง อ้าวสี่สิบแล้วนี่ ครบแล้ว คร่าวๆคร่าวๆ แล้วก็ ตัวนี้ก่อน มาดูสถานะนี้บ้างครับ อ่ะโอเค ให้มันได้อย่างนี้ถือว่า อ่ะโอเค ตันหมดทุกทุกอย่างนะ ไหลอะไรก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้ว แทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย พาร์ทไปก่อนเลย อ่ะมันชดเชยมาได้ของโอเคอยู่นะครับตรงนี้ ซันจิ โอ้โห ทองไม่พอหรอก แต่อัพได้นะครับลูกพี่ โคตรร้ายแรง เออผมจะกวาดล้างไปเรื่อยแล้วกันนะฮะ ยังมีเป็นโตเหลืออยู่ สี่ร้อยกว่า เอาลืมกดไปกดเข้าสู้ทั้งหมดก็เสียเวลาโหลดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ อันหนึ่งอันหนึ่ง นี่ ทำไปเลย ไป ลุย น่าจะขึ้นยากเลยเว้ย โห หมดไปเยอะเลยเนี่ยกว่าจะขึ้นมา หนึ่งเลเวล ดูดิ หมดกระเป๋าไปเยอะมาก เอ้ย หมดเป็นตัวไปเยอะมาก โอ้โห หกสิบสองนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ก็นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะฮะ พลังนี้แทบจะไม่กระดิกขึ้นมาเลย กระดิกขึ้นมาติดหนึ่งนะฮะ สงสัยอาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนย้ายทีมกันบ้างแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเล่นไปก่อน
ก็นะครับ เดี๋ยวเล่นผ่านด่านกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้จริงๆผมกะจะเล่นถึงด่านสิบสี่นะแต่ว่า เซ็งขี้เกียจ <laughs> วันนี้เล่นแค่จบแค่ตรงนี้ก็พอนะ คือถ้าเกิดผมเล่นถึงด่านสิบสี่เนี่ยนะครับ มันจะปลดที่เป็นบล็อกม่วงได้อีกนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเงื่อนไขดีกว่า ผมเล่นแค่อัพพลังสี่ สี่แสนก็พอ วันนี้ เบนโตะผมเหลืออยู่สี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้เล่นท้ายๆดีกว่า เพราะว่าท้ายๆเนี่ยผมว่าเบนโตะมันน่าจะใช้ได้เยอะ นะครับ ไอดีนี้มันเป็นสายฟรีไงนะครับ วี พี เท่าไหร่ไม่รู้นะ สิบหรือสิบเอ็ด <laughs> อันนี้เป็น วี พี ที่เขาแจกมา คอยก็เป็นคอยที่เขาแจกมาแล้วก็ ทำกิจกรรมนะครับ ในแฟนเพจเขานะครับ เขาแจกเยอะเหมือนกันนะ คือจะเน้นให้ทำกิจกรรมในเพจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติดตามเพจเขาเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปลองทำกันดูได้นะ อ่ะ ตอนนี้ตัวละครผมก็ตีเกือบล้านแล้วนะครับ ตีประมาณ ห้าแสน หก เจ็ด เจ็ดแสนมากนะครับ แล้วแต่ตัวละครเรา ตัวตึงเลยนะครับ ลูฟี่ ลูฟี่ อ่ะ สู้ต่อไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้น่าจะจบที่ด่านสิบเอ็ดก่อนนะครับ เราก็สู้เราไปตามสบายเลย ตอนนี้ยังไม่มีแผนเอาตัวละครเข้านะ เพราะว่าเดี๋ยวรอเพชรมาก่อน ถ้าเกิดเพชรผมครบเมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ตัวไคโดนะครับ ถ้าทันก็เอานะ เอามายืนแทนตัวผู้หญิงนะที่เป็นกระต่าย แล้วก็มายืนแทนแถวหน้า เอาซันจิถอยหลังลงมา ก็จะเป็น full team แล้ว ถือว่าโหดเลยล่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเบรกด่านไว้ก่อน คือด่านด่านหนึ่งที่เราเล่นนะครับ มันจะได้เพชรอยู่ สองพันหนึ่งร้อย นะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เราเล่นสิบด่าน มันก็ได้ สองหมื่น อ่ะ ซึ่งผมก็อยากได้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าผมขาดเพชรอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่า สามสี่หมื่น เลยกว่าผมจะเอาไปสุ่ม เอาไปเล่นกิจกรรมเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัปเกรดค่าพลังกันก่อน ก็ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวกวาดล้างแล้วกัน กวาดล้าง เอาเลเวลเอาอะไรก่อน อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆแล้วนะครับ อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า เขาเรียกว่า ไม่ใช่ tower เดอะไรนะ พรสวรรค์ พรสวรรค์เนี่ยมัน เจ็ดสิบห้า ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ถ้าเจ็ดสิบห้า ก็ไม่เป็นไร มันจะไม่เหมือนกับโปเกมอนนะครับ ที่เป็น หกสิบห้า ถ้า เจ็ดสิบห้า ก็คือรอไปก่อนเลย เพราะว่าจาก ห้า หกสิบ กับ เจ็ดสิบห้า มันใช้เวลานานอยู่ แล้วก็ใช้ของเยอะ ซึ่งผมว่ามันเป็นเปลือง เราไปกวาดล้างตอนหลังๆดีกว่า ที่เป็นบล็อกสีม่วง สีทอง สีแดงดีกว่า งั้นเราอัปเกรดทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะถึงอยู่นะครับ อัพเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวไปเปิดกล่องด้วยนั่นอีก ได้คงได้ของมาอีกก็อัพอัพไปก่อนนะครับ ก่อนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมอัปเกรดตรงนี้แป๊บนึง แล้วก็ทำการเปิดขั้นก่อน ไม่ใช่เปิดขั้นดิ กดเลือกทั้งหมดอะครับ แล้วเราก็จะกวาดล้างแบบทีเดียวนะครับ ถ้าจะไม่ผิดระบบน่าจะเปิดตอนเลเวลหกสิบนะตรงเนี้ย เนาะ น่าจะหกสิบ เพราะว่าก่อนนี้ผมไม่เห็นมีนะ ผมมานั่งกวาดล้างทีละทีละครั้งทีละครั้ง อันนี้มันสามารถกดได้เลยนะครับ เราก็ไปอัปเกรดอุปกรณ์กันได้เลยนะครับ ก็จะพยายามอัพทุกอย่างให้เป็นสีม่วงให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ มันจะได้ดูเสถียรแล้วก็แบบว่า เดี๋ยวก่อน อ๋อ เป็นสิบสี่ ตกใจ นั่นแหละ ก็ถึงบอกถ้าเกิดว่าผมลุยสิบสี่วันเนี้ย คือจบแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไว้ก่อน มันยังพอมีหนทางอยู่นะครับ ตอนนี้คอยก็เหลือแค่ สี่ร้อย กว่า แล้วก็ทองก็จะหมดละ เหลือแค่ล้านนิดๆ ก็ถือว่าเหลือน้อยมากๆ เพชรก็ประมาณ สามหมื่นสี่ สามหมื่นห้า ถือว่าน้อยจริงๆ อ่ะ ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่ง อ่ะ เราก็กด รีเซ็ตกวาดล้างไปก่อน มันเหลือแค่นิดเดียว เนี่ยพอเราปลดมาแล้วก็กดต่อได้นะครับ อ่ะเปลี่ยนจากฟ้าเป็นม่วงสักทีครับ ตอนนี้ก็เป็นม่วงเกือบหมดแล้ว อันไหนติดฟ้าก็เดี๋ยวรอรอบหน้ามันขาดแต้มสกอร์นะครับที่เป็นกระดาษสีน้ำตาลข้างหน้าเดี๋ยวค่อยไปหาฟาร์ม ตอนนี้มันฟาร์มไม่ได้แล้ว ถ้าจะฟาร์มมันจะต้องปลดเพชรก่อนนะครับ เพราะว่าผมกดสิบไปหมดแล้วนะฮะ อ่ะ อัพ potential กันก่อนแล้วกัน มีประมาณ สองสามพัน แต้ม ก็อัปเกรดกันไปนะฮะ หลักๆก็จะอัปเกรดเฉพาะพวกตัวหลักๆก่อน นะครับ ที่เอาไว้ใช้งานได้ แล้วก็ดู stat แล้วกันว่าเราจะอัพแบบไหน ถ้าเป็นสายโจมตีก็อัพโจมตี เป็นสายป้องกันก็อัพป้องกันกับเลือด แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับ พื้นฐานในการอัปเกรดต่างๆ มีแค่นี้จริงๆ สุดท้ายท้ายสุดนะ ก็ขึ้นอยู่กับของเราว่าของเรามันมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าของเรามีมากนะครับ มันก็อัพได้มากแค่นั้นเอง ง่ายๆ อ่ะ ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ทองหมดนั่นไง เกลี้ยงเงี้ย ทองสิบล้านวันนี้นะครับ เกลี้ยงนะ ผมบอกเลยว่าหมดจริงๆ ไม่พอนะ มันใช้เยอะนะครับ มันใช้เยอะมาก หลังๆนี่คือใช้อย่างเยอะเลย อ่ะ กวาดล้างไป เลเวลขึ้นไหมวันนี้ ผมว่าเลเวลขึ้นอยู่นะ เลเวลน่าจะขึ้นอยู่ อ่ะ ไป เอ้ย ผมกดเข้ามาทำไมวะเนี่ย จริงๆผมไม่ต้องกดเข้ามาก็ได้นะ ออกไปก่อนแล้วกวาดล้างธรรมดาเอา อ่ะ แจ่มเลยครับตรงนี้ แน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ อ่า เวลขึ้นละ ตอนนี้มันยังไม่ถึง สี่แสนนะครับ ผมจะทำให้มันถึง สี่แสน โดยการที่จะกดอัพผมไปเรื่อยแหละ อันไหนจุดไหนอัพได้ก็อัพนะครับ เพิ่มได้ก็เพิ่มนะ อัพไป อันไหนมันไม่ทงไม่ถึงอันนี้ขึ้นมาแล้วหนึ่งเลเวล หนึ่งเลเวลก็สามารถที่จะอัพ skill ได้นะครับ โห แต่ว่าทองไม่พอว่ะ โอ้ ไม่พอแล้วครับ ขึ้นสีแดงแล้ว กิ้งเกลี้ยงครับ มันใช้เยอะจริงๆนะ อ่า ขึ้นมาเป็นสตาร์ทห้าหมื่นแล้ว อุปกรณ์ก็อัพได้บ้างนะครับ พอจะอัพเกรดได้บ้างนะตรงนี้ อ่ะ ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกัน มันมีเพดานเรื่อง นี่แหละนะครับ เพไอ้เรื่องทองนี่แหละที่มันไม่ไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่ อ่ะ เราก็ซัดเลยครับ อัพหัวใจไป อ่ะ โอเค โซโล่ อ่ะ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ามันสี่แสนหรือยัง ไหนถึงยัง น่าจะถึงแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรอัพแล้วเนาะ มัน คือตอนนี้มันไม่มีอะไรอัพแล้ว มันหมดแล้ว อ่ะ อ๋อ มีตรงนี้หน่อยนึง โอเค อ่ะ น่าจะได้แหละนะครับ ตรงนี้ ไม่น่าเป็นปัญหา โอเคนะครับ ผมก็สี่แสนพอดี นะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ